พระองค์ก็ให้ไว้แล้ว ไหนเสียก็ต้องได้รับธรรมตามนั้น ไม่ว่าปฏิบัติไม่ปฏิบัติก็ธรรมพระองค์ก็เป็นประกาศสิทธิ์ไว้แล้วเพราะว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนาะ ศาสดาเอกของโลก ไม่มีสิ่งอื่นจะมาขวางกั้นในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ได้ไม่ว่าปฏิบัติไม่ปฏิบัติ ต้องได้รับผลเพราะสุดท้ายผู้ไม่ปฏิบัติก็ต้องมาปฏิบัติวันยังค่ำแต่ว่าจะไป ตรงกับพระ ศาสดาองค์ใด เป็น อนุสาสนีปัญหาหมดอยู่แล้วไม่ว่าองค์ไหนไหนมานะพระศาสดาองค์ไหนไหนมา ในศาสนาพุทธของพวกเราก็ตัดเหมือนกันหมด นะ ในทางเดียวกันหมดในอริยสัจสี่อริยมรรคแปดเหมือนกันหมด ก็เป็นพื้นฐานเดียวกัน เพียงแต่ปรับเปลี่ยนกันไปตาม กาลเวลาเนาะ สาธุก็ท่าน
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
มีการอธิบายตามธรรมหรือเปล่าได้ฟังคลิปหมดหรือยังสองคลิป
คลิปฟัง 13.50 ของท่านอาจารย์วิบูลรัตน์ เจ้าค่ะยังไม่หมดคลิปเจ้าค่ะ น่าจะเหลือประมาณ
อ๋อ
9 นาทีสุดท้ายเจ้าค่ะ
โอ้ก็ จริงๆคลิปทั้งสองคลิปจะต่อเนื่องกันเนาะ
เจ้าค่ะ
เชื่อมโยงกันหมดก็ ฟังแล้วก็จะเกิดประโยชน์ว่า ทำไมเราถึง เคยพูดไว้เนาะ ว่าการบรรลุธรรมต้องบรรลุที่ขันธ์ห้า ไป ขันธ์สี่บรรลุไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อบรรลุขันธ์ห้าแล้วถึงไป ได้รับ ทุกสิ่งทุกอย่างโดยอาศัยขันธ์ห้าไปเพื่อบรรลุธรรม ในขันธ์สี่ทีนึงแต่พระองค์ถึงตรัสบรรลุแล้วบรรลุเลย พอผู้ที่บรรลุก็ เข้าไปสู่กายเบาจิตเบาก็คือ วิชาทุกๆทุกวิชาของพระองค์ พระองค์จึงเน้นที่วิชาฌานที่สี่ เมื่อพระองค์ทรงเห็นแบบนี้แล้วทรงชี้ให้เห็นผู้ที่มี กำลังมีศรัทธาว่าตรงนี้ นั่นก็คือศรัทธาของพระองค์ มาดูที่วิชาฌานที่สี่ เพราะฉะนั้นทำไมถึงไปรวมวิชาฌานที่สี่ ก็เพราะมีอาการทั้งจิต ภายในจิตบริบูรณ์ ด้วยองค์นิวรณ์ห้าด้วยองค์ วิตกวิจารด้วยองค์ปิติแล้วด้วยองค์สุข นะครับรวมเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวเอกคตาจิตเอกคตาลม เสวยสุขในนามกายตรง ที่ทำให้โลมันตาสัพพตาเขาดับ ดับสนิทจะไม่มีเหลือแล้ววิชาจารย์ที่หนึ่งไม่ดับก็ดับ ไม่ใช่ไม่ดับ นะครับแต่ดับไม่สนิท วิชาที่สองวิชาที่สามก็ไม่สนิทก็ดับเหมือนกันแต่ไม่สนิท นะครับ มันจะสนิทจริงๆก็ต่อเมื่อวิชาฌานที่สี่เพราะนั้นพระองค์จึงรับรองพระอริยะระดับต้น เป็น พระอริยะใน ส่วนที่หนึ่งและ ส่วนที่สองก็วิชาพระสกทามีส่วนที่สามก็วิชาพระอนาคามี นั้นวิชาฌานที่หนึ่งสองสามสี่จึงไปรวมทั้งหมด บนรอบหนึ่งอาการ12พระองค์จึงใช้ เพียงแต่ความเป็นธาตุด้วยความเป็นอายตนะด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาท ที่ต้องอาศัยขันธ์ห้าทั้งระบบ เพื่อเชื่อมโยงเข้าไปอยู่ในขันธ์ที่สี่ เพราะฉะนั้น ผู้ที่อยู่ในขันธ์สี่ก็คือผู้ที่ทรงฌานอยู่ณขณะ นี้ นะ เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ เพราะขันธ์สี่คือ ถ้าเป็นปัจจุบันที่อยู่ในโลกมนุษย์ ขันธ์สี่คือกายทิพย์เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
นะแล้วก็เพราะฉะนั้นผู้ที่ทรงฌานจึงมีสภาวะนี้เพียงชั่วขณะ ไม่ว่าจะกี่วินาทีกี่นาที ก็จึงจะต้องเป็นชั่วขณะเพราะฉะนั้นผู้ที่จะเดินทางเข้าสู่กายคตาสติให้บริบูรณ์ต้องไปส่งแบบนี้ ตรงเป็นชั่วขณะ ก็เหมือนกันก็ได้เหมือนกัน เพราะนั้นถึง พระองค์ก็มีให้เนาะเราก็ถึงบอกว่า มีพระองค์เพียงพระองค์เดียวที่จะดำรง และอยู่กับ สภาวะของกายคตาสติได้ตลอดเวลา นี่คือบุญของพระองค์นี่คือ อนุสาสนีประการของพระองค์ ที่พระองค์ทรงมี วิชาตามบริบูรณ์ ก็ภรรยาที่บริบูรณ์ของคือเกียรติภรรยา ซึ่งไม่มีใครจะเสมอเหมือนพระองค์ เราเป็นพระสาวกก็ประมาณนี้ก็หรูแล้วดีแล้วสุดยอดแล้ว นะพระสาวกทุกองค์ก็เคารพองค์หมด ถ้าเป็นองค์จริงนะ ถ้าไม่องค์จริงก็แล้วแต่เขา เพราะว่าอะไรเพราะเขามีราคะโทสะโมหะอยู่ เขามีตัณหาที่เขาติดเขามีอนุสัยเดิมๆมีมิจฉาทิฏฐิ ใช่ไหม มีเพื่อนสองอยู่ มีเวทนาอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเขาก็ได้แค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นพระสาวกองค์ก็จึง ดำเนิน ทำตามที่พระองค์ทรงรับสั่งมา นั้น ในการเดินทางก็จึงละเอียดมาก ฟังแล้วเป็นไงบ้างท่านอาจารย์ได้ฟัง
น้อมก
แต่ก็ยังไม่ฟังไม่จบเนาะ
ราบสาธุเจ้าค่ะ ละเอียดเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ละเอียดมากแล้วก็ทำให้ แยกในขันธ์สี่ขันธ์ห้าได้ทำให้เข้าใจได้ว่า คือก่อนที่จะเดินมรรคเนี่ย จะมีคำถามที่ วัดนาเขาถามกันประจำว่าเทวดา วันๆทำอะไรเทวดาปฏิบัติธรรมไหมตอนนั้นข้าพเจ้าก็ยังเดินมรรคไม่ถึงก็ยังหาคำตอบไม่ได้แต่คำถามเนี่ยก็อยู่ในจิตอยู่เจ้าค่ะเคยได้ยินคำถามนี้มาเรื่อยๆและไม่มีผู้ใดตอบคำถามนี้ได้ และพอไปฟังคลิปแล้วก็ชัดเจนในคำตอบอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ตกลงเขาทำอะไรเทวดา
เทวดากราบเรียนท่านอาจารย์เจ้าค่ะเทวดาถ้าเป็นเทวดาปุถุชน
ที่ท่านอาจารย์บันทึกไว้หรือเปล่า
บันทึกเจ้าค่ะ
อ๋อดีมากเลยสาธุ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะเมื่อเช้าที่ฟังคลิปเนี้ยองค์ธรรมเนี่ยก็จะขึ้นมาข้าพเจ้าก็จะเข้าใจอ๋อนี่ไงที่วัดตรงคลองแถวคลอง10เคยถามอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ และสมัยนั้นข้าพเจ้าก็ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้เดินมากับท่านอาจารย์ผู้นำจิตแต่ตอนนี้ก็เข้าใจแล้วเจ้าค่ะว่าวันๆท่านเทวดาท่านทำอะไร
สาธุ
จะบรรลุธรรมได้อย่างไรในเมื่อเป็นเทวดาแล้วองค์นี้ก็จะละเอียดเป็นการแยกเทวดาปุถุชนกับเทวดาอริยะซึ่งเทวดาอริยะ ก็จะมี วาระในการที่จะต้องบรรลุธรรมด้วยสี่วาระแต่นั่นหมายถึงว่าท่านก็ต้องบรรลุมาในขันธ์ห้าแล้วเท่านั้นในโลกมนุษย์แล้วเท่านั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่บรรลุในขันธ์ห้ามาบรรลุที่ขันธ์สี่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะระลึกถึงบทธรรมได้เองเป็นไปได้ยัง
ถ้าเป็นเทวดาองค์อริยะ
องค์อริยะนะ
ก็ จะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์องค์อริยะ
เห็นป่ะ เพียงอย่างเดียวนะนอกนั้นไม่ได้เลยนะ
เจ้าค่ะ
จะไปเอาผู้ปี้ ไหมเพื่อนมาอธิบายโน่นนี่ไม่ได้หรอก เพราะอะไรไม่ได้ เห็นไหมหรือจะเอาภิกษุผู้มีฤทธิ์ถอก็ไม่ได้อีกเพราะพระองค์ตรัสห้ามหมดแล้ว นั้นศิษย์ผู้พี่ เห็นไหมหรือเพื่อน เห็นไหมจะมาแนะนำสั่งสอนไม่มีประโยชน์นะ เห็นไหมไม่มีประโยชน์นะแต่ถามว่า มีโอกาสไหมก็มีแต่ว่าเป็นส่วนน้อยมาก ส่วนน้อยมาก เนื่องจากอะไร เนื่องจากสภาวะเนี่ยเมื่อบรรลุปุ๊บเขาเข้าพระนิพพานเข้าเกิดของเขา ถูกไหม แล้วเขาบรรลุเขาอะไรเขาไปเกิดของเขาเลย แต่เขาจะสอนได้ไหม
สาธุเจ้า
ตรงนี้ก็คือสภาวะที่ เป็นเวลาของแต่ละพระองค์ เมื่อเขาระลึกได้ เข้าถึงธรรมพระองค์ได้เขาก็เข้าใจในบทธรรมเมื่อเข้าใจในบทธรรมปุ๊บ เขาก็ต้องมากลับมาเกิด อีกคราเดียว นะมาอีกคราเดียว เข้าใจยัง
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะนั้นก็เกิดเป็นมนุษย์ถูกป่ะ
เจ้าค่ะ
เขาเกิดเป็นมนุษย์ปุ๊บเขาก็จะบรรลุของเขา ในขันธ์ห้า
เด็กผีฉี่ใช่เจ้าค่ะ
เอาแล้วที่ผ่านมาเขาก็ไปอยู่อ่านอะไรกันแน่เนี่ยเขาไม่ได้วิชาพระโสดาปัตติผล แล้วเขาก็ไปเรียนรู้ในวิชาพระสกทาคามีผลมาแล้วนะ เข้าใจไหม แล้วก็ไม่บรรลุไม่อะไร ต้องกลับมาเรียนใหม่ เมื่อมาเรียนใหม่แล้วถึงจะบรรลุในขันธ์ห้า แล้ว อันนี้หมายความว่าอะไรหมายว่ามุกเอาเทวดาที่เป็น อัตภาวะที่กลับมาเกิดใหม่กันนะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะมาเกิดใหม่อีกรอบนึง ก็หมายว่าเขาเรียนจบไหม
ยังเจ้าค่ะ
ตอนที่อยู่ในขันธ์ห้าเขาเรียนไม่จบนะ
ยังเจ้าค่ะ
เรียนยังไม่ได้เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เรียนยังไม่ถึงนะเพราะนั้นเขาก็ต้องมาอยู่ตามชั้นของเขา อาจจะได้ วิชาที่หนึ่งพระสูตรหรือสองพระสูตรแล้วยังไปไม่ถึงยังไปไม่มาเลิก นะ หรือยังไม่มีความชำนาญยังไม่มีความเข้าใจพอ แต่ถามว่าบรรลุไหมก็เขามีงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุด ถูกไหม
ในระดับนั้นใช่เจ้าค่ะ
เรา ยังมีระดับของที่งานในที่สุด ที่สุดหรือยังวะก็ไม่ที่สุดไงก็ยังไม่ได้ที่สุดงานในที่สุดก็งานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุด นั่นก็หมายถึงการชำระราคะโทสะ เวทนา สัมมาทิฏฐิซึ่งมันเป็นมิจฉาอยู่และถามว่าในระดับนี้เป็นมิจฉาไหม
เป็นอยู่เจ้าค่ะ
เป็นอยู่นะครับไม่ได้บริบูรณ์เต็มรูปแบบนะยังเป็นมิจฉาเพราะฉะนั้นมิจฉาก็ต้องถูกชำระครับ การชำระจึงไม่ได้ชำระเพียงครั้งเดียว ให้ท่านบรรลุก็คือบรรลุตามพระสูตรตาม อ่านในระบบของผู้เดินมรรคที่เดินทางเข้าไปเฉย แต่ยังเป็นงานในเบื้องต้น นะยังเป็นงานในเบื้องต้น และงานในท่ามกลางเกิดยังไม่ได้เลยตายแล้ว เพราะนั้นเขาต้องเข้าไปอยู่ตามระบบของเขาเหมือนกันเป็นวิชาของพระองค์เช่นกัน ถามว่าต้องกลับมาเกิดไหม
กลับเจ้าค่ะ
เพราะนั้นการเดินทางสลับซับซ้อนมากนะท่านอาจารย์
สาธุเจ้า
แต่พระองค์ใช้ว่ามาเกิดอีกคราเดียว ก็คือครั้งสุดท้ายของท่านนั่นแหละอีกคราเดียว
สาธุเจ้า
แสดงว่าเดินทางเข้าไปแล้วแต่ยังไม่จบ นึกออกไหม
เจ้าค่ะ
เดินทางก็แล้วนะ ของวิชาของพระสกทาคามีเดินทางแล้วแต่ยังไม่จบ งานในเบื้องต้นอะไรข้ามกลางงานในที่สุดถ้างานในที่สุดปุ๊บจบ เห็นปะ จบ แล้วรู้ได้ไง ว่าจะต้องยังไม่จบ โน่นนี่นั่น มีอะไรแสดงให้เห็น
กราบสาธุเจ้าค่ะกราบเรียนท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ที่ยังไม่จบเพราะว่ากายนี้ที่เป็นกรรมเก่าของท่านยังไม่จบในขันธ์ห้าเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
รู้ถูกต้องเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมากลับมาเพื่อทำให้บริบูรณ์ ในขันธ์ห้า นะเก่งมากครับอาจารย์เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยขันธ์ห้าไงในการบรรลุธรรม แต่ท่านไม่มีขันธ์ห้าบรรลุธรรมไม่ได้ ถูกไหม เอาก็ข้าพเจ้าบรรลุพระโสดาปัตติผลขึ้นไปแล้วแล้วก็ เข้าสู่วิชาพระสกทาคามีแล้วก็บรรลุแล้วท่านอาจารย์ก็รับรองกันแล้วทำไมยังไม่จบ มันไม่จบ ก็ยังไม่บริบูรณ์ ยังไม่บริบูรณ์นะถ้ายังไม่บริบูรณ์ท่านจะจบไม่ได้ เพราะกายนี้เป็นกรรมเก่า พระองค์ตรัสอยู่บรรลุแล้วบรรลุนั่นหมายถึงบริบูรณ์ แม้ถ้ายังไม่บริบูรณ์ก็ไม่ได้ เราก็ต้องลงมาเกิดใหม่ ก็พระองค์ตรัสคาเดียวอ่ะเอาแล้วถ้าลงมาเกิดอีกมันก็หลายคาเดียว <laughs> อีกคาเดียวพระองค์ก็คืออีกครั้งเดียวจากความเป็นมนุษย์ แล้วถ้าจะลงมาเกิดอีกจะทำ พระองค์จึงให้สภาวะไว้ ติดผู้พี่ ใช่ไหมเพื่อน เป็นเทวดาด้วยกันและระลึกถึงบทธรรมไปเอง คำว่าพระองค์ให้ลง เกิดแบบไหนเกิดในสภาวะของขันธ์ห้าเอาแล้วเป็นเทวดาอยู่จะลงมาเกิด ต้องมารับขันธ์ห้า แล้วข้างบนไม่มีขันธ์ห้าทำไง แต่พระองค์ก็ให้ไปคราเดียว คราเดียวก็คือแค่ครั้งเดียวเอาแล้วขึ้นไปก็ผิดพระสูตรดิขึ้นไปแล้วทำไม ยังไม่บรรลุ ก็ต้องมาเกิดอีกแค่พระธรรม ก็พระองค์ให้แค่ครั้งเดียว คราเดียว นะย้อนแย้งไหม
สาธุเจ้าค่ะ
ย้อนแย้งนะเแล้วจะ คาเดียวแล้วจะ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ปุ๊บ มาเรียนทาง แสดงว่าช่วงนั้นน่ะยังเดินทางไม่ถึงวิชาของ พระสกทาคามี ทำไมวิชายังไม่ถึง ทำไมแสดงว่าบรรลุวิชาพระโสดาปัตติผลไปแล้ว แต่เดินเข้าถึงวิชาของพระสกทาคามี เพิ่ม นั้นปุ๊บก็ต้องกลับมาเกิดอีกพระโสดาปัตติผลนี้มาเกิดอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นวิชาพระสกทาคามี ก็ไม่บรรลุก็เข้าพระ ในระบบของพระองค์ที่จะเข้าพระนิพพานก็เข้าไม่ได้ทำไงต้องมาเกิด
ถึงกึ่งใช่ไหมเจ้าคะถึงกึ่งของพระสกทาคามีเพราะฉะนั้นตรงถึงกึ่งก็จะอยู่ตรงที่พระองค์ทรงตรัสว่า1 ถึง 7คราว1 ถึง 7คราวถ้าท่านนั้นถึงกึ่งยังไม่บรรลุพระสกทาคามีท่านก็จะกลับมาคราวเดียวก็คือเอกพีชีถูกต้องไหมเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
อันนี้ก็อยู่ที่บุญอยู่ที่บุญที่ท่านสร้างไว้ที่ท่านอาจารย์เข้าใจถูก
อยู่ที่บนสาธุเจ้าค่ะ
แล้วเขาจะต้องเดินทางไปให้ถึงถ้าเขายังไม่ถึงก็ต้องกลับมาถูกไหม
เจ้าค่ะ
แต่พระองค์ใช้คำว่าคราวเดียวนี่คือต้องไปถึงจุดที่ท่านอาจารย์กล่าวเมื่อกี้ อาจจะเดินทาง2 รอบ 3 รอบก็ได้นะ เข้าใจไหม แต่ต้องเดินทางไปให้ถึงกึ่งก่อน
กึ่งของพระสก
ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นแหละก็คือ
ทาคามี
งานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุดที่สุดเนี่ยให้ไปอยู่ตรงกลางตรงที่จะเข้าถึงก่อน พอเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะกึ่งเจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
เหมือนจะง่ายก็ไม่ง่าย เหมือนจะยากก็ไม่ยาก นะ พระสูตรไหมท่านอาจารย์
เจ้าค่ะ
แล้วเวลาดูพระสูตรก็จะง่ายขึ้น พระสูตรของเรานี่ แทบจะไม่มี หายาก เพราะว่า เปลี่ยนเชื่องทีไรก็หายหมด หายหมดไม่รู้ไปไหน แต่พระสูตรนี้ป่ะ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะพระสกทาคามีมาสู่โลกนี้เพียงอีกครั้งเดียว ดูก่อนมหาลีข้ออื่นยังมีอีกภิกษุเป็นสกทาคามีมาสู่โลกนี้เพียงอีกครั้งเดียวจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เพราะสังโยชน์สามหมดสิ้นไปและเพราะละราคะโทสะโมหะเบาบางไปดูก่อนมหาลีแม้นี้ก็เป็นธรรม ที่ภิกษุประพฤติพรหมจรรย์ในเรา เพื่อเหตุที่ทำให้แจ้งอันดีกว่าและประณีตกว่าน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ นั้นพระสูตรนี้พงให้อะไรบ้างเพียงนิดเดียว เพียงนิดเดียว ดูก่อนว่าสาลีข้ออื่นยังมีอีก ข้ออื่นยังมีอีก ไม่ใช่มีเพียง หนึ่งหรือสองหรือสามข้ออื่นยังมีอีกก็คือยังมีสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้แต่จะเจอวัตถุหรือไม่ ใช่ไหมถ้าไม่เจอมันก็เหมือน ต้องอธิบายตามธรรมกันเอาเองแล้วก็เชื่อมโยงวัตถุ เข้าหาซึ่งกันและกันเพราะพระองค์ตรัสว่าภิกษุเป็นพระสกเป็นสกทาคามีมาสู่โลกนี้เพียงอีกครั้งเดียว มาสู่เพียงครั้งเดียว จะทำที่สุดทุกข์ได้ คำว่าจะทำที่สุดทุกข์ได้ ท่านอาจารย์คิดว่าตอนมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต มาที่ทำที่สุดทุกข์ได้เพราะละสังโยชน์สามหมดสิ้นไปและเพราะละราคะโทสะโมหะไป มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตตรงนี้
ต้องกลับมามีชีวิตมีขันธ์ห้าเจ้าค่ะ
เพราะนั้นต้องมีขันธ์ห้าต้องมีชีวิตแล้วไปกระทำในขันธ์สี่ถูกต้องไหม
เจ้าค่ะต้องกลับมามีขันธ์ห้า
ใช่เพราะนั้น
มารับใช้กรรม
นี่ก็หมายความว่า พระสกทาคามี ตายมากี่ครั้ง นึกออกยัง
เจ้าค่ะ มาหลายปีค่ะ
ไม่ใช่ครั้งเดียวเข้าใจยังแต่ที่สู่หมายว่ามากระทำที่สุดทุกได้ในขันธ์ห้านะ เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
คำชั้นลึกจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้าอ่านทั่วไปเราก็เข้าใจว่า ตายแล้วไป เป็นพระสกทาคามีแล้วกลับมานะ แล้วก็ว่ากันใหม่ ก็ไม่รู้กันก็คิดว่าจบแล้วแค่นี้ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวท่านอาจารย์ แป๊บหนึ่งเปิดฝนลงต้องไปเอาที่ บังแดดออกเลยมันเปียก
สาธุเจ้าค่ะ
ท่านอาจารย์กดล็อกไว้ก่อนไหม
กดแล้วเจ้าค่ะ
พูดกัน